สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าชื่นชม มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ พ่อเลี้ยงเดี่ยว อุ้มลูก3 ขวบ ตะลอนส่งอาหารวันละ 10 ชั่วโมง ไม่ทำก็ไม่มีกิน ชีวิตพ่อเลี้ยงเดี่ยว มือข้างหนึ่งถืออาหาร อีกมืออุ้มลูกเอาไว้ เป็นภาพที่พบเจอได้ไม่ยากนะครับสำหรับยุคสมัยนี้ที่ต่างต้องทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ คนในภาพนี้นะครับ คือคุณพ่อชาวมณฑลเจ้อเจียง เขาทำอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหาร มีชื่อว่าหลีปังยง อายุ 39 ปี แม้ว่าฝนจะตก แดดจะออกก็ไม่หยุดพัก ทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนกลายเป็นภาพที่มีผู้คนพูดถึงกันเป็นจำนวนมาก สื่อต่างประเทศนั้นนะครับ ได้เปิดเผยว่า หลายคนมักมีภาพในหัวว่า แม่คือคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ลูกมากที่สุด แต่ในทางกลับกันสำหรับครอบครัวนี้นะครับ คุณพ่อหลีต้องทำงานและดูแลลูกไปด้วย เนื่องจากภรรยาได้หนีจากไปทำให้คุณพ่อหลี พ่อเลี้ยงเดี่ยว ต้องพาลูกวัย3 ขวบ ไปทำงานส่งอาหารด้วย คุณพ่อหลีเล่าว่า ตนเองเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเล็ก และเมื่อไม่นานมือของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน เขารู้จักกับภรรยาขณะที่เขาออกมาทำงานในเมือง ทั้งสองตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ไม่นานก็มีลูกสาวด้วยกัน1 คน ในขณะที่พ่อหลีคิดว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะดีขึ้นอยู่นั้น แต่จู่ๆนั้นนะครับ ภรรยาก็หนีจากเขาไป หลังจากคลอดลูกสาวได้ไม่นาน พ่อหลีพูดเสมอว่า เข้าใจภรรยาที่ตัดสินใจเดินจากพวกเขาไป และไม่เคยออกตามหา เขาต้องดิ้นรนสู้ชีวิต ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารตลอดทั้งวันและคืน เพื่อที่จะมีเงินพอเลี้ยงปากท้องของเขาและลูกสาว โดยในตอนแรกนั้นนะครับ เขามีความคิดที่จะส่งลูกสาวไปให้พ่อตาแม่ยายเลี้ยง เพื่อที่จะสามารถหาเงินได้มากกว่านี้ แต่ทว่าพ่อตาแม่ยายกลับปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่ยอมรับเลี้ยงหลานสาวคนนี้ โชคชะตาช่างเล่นตลกกับพ่อหลีเสียจริงเชียว แต่นั่นนะครับก็ไม่ทำให้เขาท้อต่อชีวิต เขายังคงดิ้นรนทำงานต่อไป หลังจากที่เขาสงบสติอารมณ์ได้แล้ว ก็พาลูกสาวไปวิ่งส่งอาหารต่อด้วยกัน และไม่ว่าอากาศจะหนาวเพียงใด ฝนจะตก แดดจะแรงแค่ไหน เขาก็จะพาลูกสาวไปทำงานด้วย แม้ว่าพ่อหลีจะดูแลลูกสาวอย่างดี ให้ใส่ผ้ากันฝน ให้ความอบอุ่น แต่บางครั้งลูกสาวก็มักจะร้องไห้ เนื่องจากต้องอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์เป็นระยะเวลากว่า 10 ชั่วโมงตลอดทุกวัน ช่วงกลางวันถ้าง่วงก็จะร้องไห้จนหลับไป อาหารเที่ยงของพวกเขาคือบ่าย 3 โมงถึงจะมีเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน เมื่อมีคนถามเขาว่าเหนื่อยไหม ครั้งไหนที่คุณคิดว่าเหนื่อยที่สุด พ่อหลีก็ตอบว่า ครั้งที่ต้องอุ้มลูกสาวขึ้นชั้น 17 เนื่องจากไม่สามารถเบียดเข้าไปในลิฟต์ได้ และกลัวว่าจะส่งอาหารล่าช้าทำให้ต้องเดินขึ้นบันได มืออีกข้างถืออาหาร ส่วนมืออีกข้างอุ้มลูกสาวไว้ เหนื่อยมาก แต่ก็ต้องยอมทน แม้จะลำบากมาก แต่ก็ไม่กล้าปริปากบ่น หลังจากที่เรื่องราวของพ่อหลีได้ถูกนำเสนอออกไปในโลกออนไลน์ ก็มีผู้คนจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า ชายคนนี้เคยมาส่งอาหารให้ผม ในตอนแรกก็รู้สึกโกรธมาก โมโหหิวที่เขามาส่งช้ากว่ากำหนด แต่พอเห็นเขาอุ้มลูกน้อยมาด้วย ก็ถึงกับน้ำตาซึม ด่าไม่ลง เด็กคนนี้ดูแล้วน่าสงสาร แต่ก็ดูเป็นเด็กที่มีความสุข เพราะมีคุณพ่อที่รับผิดชอบและรักเขามากมายขนาดนี้ ลูกคนนี้ของเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมีลูกสาวคนนี้ทำให้คุณพ่อคนนี้มีความหวังและมีแรงที่จะสู้ต่อไป ฉันก็มีลูกสาวตัวขนาดนี้ รู้สึกเห็นใจมาก อยากจะบริจาคเสื้อผ้าให้ลูกสาวของเขาได้ใส่ แม้ว่าลูกสาวของเขาจะอายุ3 ขวบแล้ว แต่ก็พูดได้แค่คำว่าพ่ออุ้ม2 คำเท่านั้น หลายครั้งที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากมืออันอบอุ่นของผู้คนที่พบเห็นพวกเขาทำให้เขารู้สึกดีใจและอบอุ่นหัวใจยิ่งนัก แต่ไม่ว่าจะลำบากอย่างไรก็ตาม ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้เขามีงานส่งอาหารเป็นหลัก แต่ก็ขอทำงานเลี้ยงลูกสาวให้เติบโตเป็นคนดีของสังคมให้ได้ พ่อสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะลูก สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ Good543 และ liker.com หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ